ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง ม่วนซื่นครับ เอา มื้อนี้แอดมินพาเดินทางมา วัดป่าพระนิรนามครับผม มาตามต่อแนวทาง เอา คงแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับเด้อ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเด้อครับเด้อ เอา จะมีอิหยังเพิ่มเติม ข่าวสารอิหยังเพิ่มเติมบ่ครับผม ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ
พรทวีสุข 200 บาท
ครับผม แอดมินจะได้
สร้างละ 500 บาทค่ะ
นำมาเงินที่ FC ถวายมาร่วมทำบุญ
บ่มีทางดวงเดินทางไกลเนาะ ก็ได้ก็มันบ่มี
เงินที่ FC ร่วมบุญมาจากวัดพระนิรนามเนาะครับเด้อ เอา แอดมินเนี่ย ทางเจี๊ยบ ช่องเจี๊ยบ 165 เป็นคนอ่านรายชื่อเลยครับเด้อ ตามรายชื่อนี่แหละครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่พากันร่วมบุญร่วมสร้างนำกันเนาะครับเนาะ
เพิ่นบ่มีอะไรแบบบ่มีอะไร
นะครับเนาะ ตามนี้เด้อครับเด้อ สำหรับ
อันนี้เจี๊ยบจะถวายให้ FC เพิ่นนะคะ
มีโชคมีลาภ
โอ้ย เพิ่นมา
เก้าโคโลเด้ อันพระอาจารย์เพิ่นนั่งเว้าแต่ว่าเจี๊ยบบ่เพิ่นสนทนานำเพิ่นซื่อๆ เจี๊ยบเฮ็ดคลิป เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นได้เจ็ดตัวเดียวโคโล บาดนี้เอาเก้าโคโลเด้อโยม ว่าซั่น เพิ่นไปเนี่ย
ผู้ใด
เอ้า กับพระอาจารย์ที่อยู่ข้างๆ กันนั่นนะ อ๋อ เพิ่นบอกเลย เจี๊ยบนี่แหละ แม่เจี๊ยบก็พอดีได้รายงานในอันช่อง มื้อมามื้อสุดท้ายนะ
ได้ค่ะ ดูกันต่อเลยเด้อ
อันนี้ถวาย
ว่าโชคมีลาภบอก
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เพิ่นอยากร่วมสร้างครับผม
อ๋อ อยากร่วมสร้าง
เพิ่นร่วมสร้างกับวัดนี่แหละครับ ร่วมสร้าง ร่วมมันหุ่นปู่นี่แหละครับผม
ขอให้เจริญเจริญเด้อ
น้ำพระอาจารย์มาช่วย
ครับผม
เดี๋ยวรับพรก่อน เอารับพรให้นั่นนำนะ น้ำไม่อยากจะเลย เอา ขอน้ำยักแพ็คนะ น้ำขวดน้อยก็ได้ มายักแพ็คหนึ่งเลย
เพิ่นน่ะร่วมสร้าง
ร่วมแม่น้ำ
ร่วมสร้างห้างวัดนี่แหละครับผม บ่มีเหตุผลครับ
แค่ขวดน้อยก็ได้
ว่าลูกที่ได้รับทราบนำเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เพิ่นได้
ครับผม
อันนั้นนำบ่คือจังได
เพิ่นสิร่วมสร้าง
วัดนำวา
สร้างนำวัดนี่แหละครับ ร่วมสร้างร่วมหุ่นปู่ที่ว่าเพิ่นสิมานี่ล่ะ ร่วม
ไว้ใช้ในงานเนาะ
ครับผม
ใช้ในงาน
นั่นเขาตั้งไว้
เอานี่
ตามนั้นนะครับ ผมบ่เป็นหยัง คือเพิ่นนั่นมีจิตบริสุทธิ์แล้ว
ถ้าไว้ว่าถ้าผมบ่ได้กับฝากผ่านพ่อเนี่ย
อันนั้น
ครับผม
วันที่ 25
วันที่
ที่ว่าบวงสรวง
บวงสรวง
บวงสรวงแล้วก็แห่รูปเหมือนของเพิ่นมานำ มื้อนั้นจะมีพิธีบวงสรวงยามมื้อเช้า
ครับผม
มื้อใดเจ้าค่ะ
25
25 นะคะท่านผู้ชม
บวงสรวงยามมื้อเช้า แล้วก็จะมีพิธีกลองยาวแห่รูปเหมือนเพิ่น
ครับผม
มื้อนั้นน่ะก็แห่เข้ามาก็อัญเชิญขึ้นก็ทำพิธีเบิกเนตร
เอาแต่ที่แรกที่ว่าวันที่ 19 บ่แม่น
19 นี่ 19 หมายถึงว่ามาที่ว่าลูกว่ามานั่นคือว่ามาบ่เต็มร้อย คือว่า 80 เปอร์เซ็นต์
เออ ว่าจะมา
แต่บัดนี้วันที่ 25 นี่คือว่าเต็มร้อยนะ
โอ้ แต่ที่แรกบัดนี้คือเป็นวันที่ 25 เท่านั้น
ครับ
เดี๋ยวหุ่นมาพร้อม
ครับ
โอ้
มื้อนั้นคืองานพร้อม
งวดนั้นแจ้งว่าวันที่ 19
แม่น แต่ว่าโยมเพิ่นจับใจความ
ผู้ใดจับใจ
เอาพูดนั่น
เอาเพิ่นก็บอกนี่ครับ
เพิ่นถือกันแสนสองแสนหมดดี
ในช่องก็มี
ตาแสงทองก็ว่า เอ้า บ่แม่นเพิ่นให้เลขบ่
บ่ดู 19 ว่านั่น โยมมันจับใจความบ่
ครับผม
แต่บ้านก็ว่าอยู่ เอ้า มันเพิ่นบอกเลขบ่
ว่าพ่อตาแสงทองเพิ่น โอ้ย บ่แม่นเพิ่นให้โชคกับบ่
วันที่ 16
วันที่ 19 น่ะ
เขามาหา
เออ
ก็เว้าอยู่ แต่ว่า
ก็บ่เอา
หนักสุดแล้ว
เอา เห็นโตบักใหญ่เพิ่นเตี้ย
คือย้ำดูแท้ว่าซั่น
ครับผม
บอก
เออ พอที่แรกว่า
เอาเน้นๆ
วันที่ 19 หุ่นบ่ทันสมบูรณ์สิมา
แม่บ่อยาก
ว่าซั่นเด้
ว่านำกัน
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เอา เอา เอาเด้อ ครับผม โยมแม่โยมเอฟซีทุกคน เอา รับพร รับพร ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ
สาธุ สาธุ ขอเจริญเจริญเด้อ โยมพ่อโยมแม่โยมเอฟซีทั้งหลาย
ครับผม
การเงินการงานขอให้เจริญรุ่งเรือง ได้งานดีๆ เงินดีๆ เงินคำคำแก้วไหลมาเทมา มีแต่โชคแต่ลาภ ครอบครัวเจริญรุ่งเรืองเด้อ เอา สา
สาธุ สาธุ สาธุ
มาตัวมื้อนั้น เพราะฝากแหน่ถ้าโยมที่ว่ารับชมของพ่ออยู่
ครับผม ครับผม
ของแม่นำล่ะ ว่าถ้าผู้ใดมีจิตศรัทธาอยากร่วมเป็นเจ้าภาพเทียนชัยมงคล
ครับผม
เทียนชัยมงคลนี่ที่รองจากเทียนชัยเนาะ
ครับ
จะตอนนี้บ่รู้หรือบ่รู้ว่าเหลืออยู่จักคนตอนนี้ เพราะว่ารายชื่อจักคนแล้วบุ แล้วก็มีเทียนรอง เทียนรองนี่ 49 คน เอา บ่แม่นบอกเลขบ่เนาะบัด
<laughs>
นะ งวดนั้น 49 นี่ก็งวดเมื่อกี้นี่
เออ ตามหลังมา
49 กับเอ็น 27 27 กับเอ็น 25 นี่เนาะ เดี๋ยวอย่าฟ้าวเด้อ มันบอกเลข มันบอกเลข
ว่า
แต่ว่าราคาเทียนที่ว่าบูชานี่คือว่าหักจากค่าซื้อเทียน ซื้อจุ่ม อิหยังก็จุ่มเทียนเนาะ ที่ว่าเอามาเสียบเป็นดอกบัวภูเขา
ครับผม เชิงเทียนบ่ นี่หยัง
จุ่มเทียน
บ่
จุ่มเทียน แล้วก็จะมีได้ซื้อตัวนี้แล้วหักจากค่าตัวนี้ แล้วก็สิเอามาพัฒนาหรือมาสร้างที่ว่ามันเหลือจากนั้น
ครับผม
ที่ว่าชัยมงคลเนี่ยเล่มละ 999 เนาะ ตอนนี้เหลืออยู่จักคนบุนี่ ที่ว่าตรงนี้
เจ้าภาพจุดเทียนชัย
เพราะว่าจะมีรายชื่อ มีรายชื่อแล้วมื้องานน่ะ เพราะว่าถ้าจะมาเรียงกันจุดนี่มันคือเวลาคือสิยืดเยื้อ ยืดเยื้อนี่หมายถึงว่ามื้อหนึ่งสิบ่แล้วเนาะ เพราะว่า
จักคนก็บ่
เฉพาะเทียนชัยมงคลนี่รวมกับพระสงฆ์นี่ ยี่นั่น เก้า สาม 28
28
ครับ 27 คน 27 คน แล้วก็หนึ่งรูป แล้วเทียนนั่น เทียนนั่นรอง เทียนรองนี่ไว้ว่า 49 คน 49 คน 49 คน แล้วราคานี่ 499 ราคาบูชา บูชาแล้วก็มีโฆษกเพิ่นประกาศรายชื่อ
โอ้ นี่ นามสกุลนั่น เทียนชัยมงคลนี่เจ้าภาพได้แล้ว 14 คน แต่ว่าเทียนรองนี่ได้หก เออ ได้ห้า ที่มันลง
ไอ้เอานั่น เอาร่วมกันหมดแล้วบ่ ในกระดาษไอ้ตัวน่ะ
แต่ว่าของรายการ ของรายการลงมาคัดลงมานี่หมดไป
เทียนรอง 49 เทียนชัยมงคลเท่าไหร่ครับ
อะไร
ได้ 999
900
999
มันจะเก้าหน้า
สาธุค่ะ
เทียนรองนี่ 499
ครับ
โอ้ ราคา
แต่จะมีเทียนประจำวันเกิด สีนั้นสีนี้ อันนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาดอกตัวนี้
อันนี้คือบูชาอัน
แล้วแต่ศรัทธา
999 นี่ อันนี้คือวันที่ 25
แม่น
จักโมงกัน
จะมีนั่น เริ่มตั้งแต่ 3 โมง พิธีเริ่มต้อง 3 โมง 3 โมงไป 3 โมง
คือสัน เป็นสันเขาแล้วก็สิทำพิธี
3 โมง 3 โมงไป ไว้ว่าไปจนฮอด 4 โมง แต่เวลาจะเลยไปกว่านั้นอยู่ แต่พูดถึงว่าต้องเริ่ม 3 โมง
เริ่ม 3 โมง
ก็คือเปลี่ยนเป็นวันที่ 25 แล้ว
เป็นที่ 25 เพิ่นบอก 19 19 มาเนาะ
อ้าว เปลี่ยนเป็นวันที่ 25
ผู้เพิ่นจะมีดวง จะมีอันนั้นเพิ่นก็จับเอาอีหลีเด้แม่
เพราะว่าหลวงพี่บอก
โทรมาอยู่อันทางไหนเพิ่นนั่น เพิ่นเป็นเจ้าภาพนำอยู่ ถึง 200,000 บ่
โอ้
โอ้ 19
19 แล้วก็ว่า 19 เนาะ
ว่านี่เห็นอยู่ขานั่นที่ว่านั่น ถ้ากันถ่ายอยู่ขาก็ 19 คือกัน บางคนก็เห็นเป็นเลข 5 เลข 7 เลขหยังไปจังซี่นะ
ครับผม
ถ่ายใส่บ่ได้ก็ง่วงไปทางนั้นติ
ไอ้จังมันยังว่าอยู่ เอ้า คือซ่อมเห็น
มันก็นั่นกว่ามันนิ่งหลายเด้ มันนิ่งหลายก็สิแย่งไปตัวผู้เมืองก็ได้
เจ้าเบิ่งอยู่ในหั้นมันเห็น 19
โอ้
เจ้าไป
ผู้มีดวง
ครับผม
หาเฮงกะจองนำพระอาจารย์ถึงที่ตัวต้นหนึ่ง จองไว้เลยค่ะ 999 นี่
เป็นจะได้อะไรก่อนแม่
อันก็สิมาบอกว่าอาจารย์ว่าบ่เปลี่ยนแปลง
อ๋อ ย่านลูกคิดว่า
อัน 999 เทียน
บ่เห็นหน้าเห็นตา
เพิ่นใส่
ได้ล่ะ เพราะลูกกันเว้าไว้ว่าคุยกันนี่ก็รู้เรื่องเนาะแม่เนาะ แต่
ชุดละ
โอ้ สาม ลูกก็ขอบคุณ ขอบคุณล่ะ
สามชุด ชุดละเก้าคนครับ
คิดนำว่าย่าน
มีโรงทาน
เป็นห่วง
มีโรงทาน
โรงทานบ่ค่ะ
สามชุด
แม่โรงทานนี่
ชุดละเก้า
โรงทานนี่ลูกบอกเพิ่นเตรียมสถานที่ไว้อยู่
จ้ะ
เตรียมจัดโต๊ะจัดหยัง แต่ต้องเริ่มมื้ออื่นหมดละ
จ้ะ
เริ่มมื้ออื่นก็เริ่มเตรียมงานมื้ออื่น
ก็บอกกองยาวเพิ่นว่า 2 โมง
39 เท่าไหร่ 27 บ่
โอ้ ประมาณ
จ้ะ
นางรำนี่เอาใส่บ้านบ่ คือจังได๋
เพิ่นว่า
ก็โอ้ย เทียนร่องนี่ก็คือ
แฮงม่วนกว่า
49
นางรำว่าซั่นเพิ่นว่า
นางรำมันเต้นพร้อมกันเนาะ
99
จ้ะ กองยาวเพิ่นว่า
อันนี้กันว่านั่น กันว่าเต้นไผเต้นมันนี่มันม่วนกว่ากันนี่เนาะแม่
ปู่ว่านั่นมักไผมักมันนำเลยว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยว่านำเพิ่นดอกว่า
พอเราไปบอกบ่
บ่รู้คือกันแหม เพราะแบบว่าอยู่บ้านก็จะซุ่มกัน เราจะมีเป็นพ่อใหญ่จำอยู่บ้านนะ เราว่าตามจริงแล้วปู่เพิ่นมักเซิ้งไผเซิ้งมันนี่ล่ะคัก
เราก็เฒ่าคักแล้วเนาะ พอจำนี่
จ้ะ
80 70 เท่าใดสิเข้า 80 แล้วอยู่
อันนี้พ่อจำอยู่บ้านพี่ดอกเพิ่นเว้า
บ่นั่น
จ้ะ
เนาะ
จ้ะ
คนผิวดำ จ่อย
จ้ะ ก็เลยว่า เอา บ่มีก็บ่มี บ่มีก็กองยาวนี่ล่ะ ไทบ้านนำให้ปู่โลด
เพราะกองยาวเพิ่นเล่นสด เพิ่นบ่แม่นรถ
เพิ่นเล่นสด เล่นสด
บาด
กองยาวมีหยัง มีขิง มีฉาบหยัง
ครับ มีกองยาวเพิ่นพาย แล้วก็มีกีตาร์ มี
สมัยเก่า
มีพิณ มีหยังพุ้นเด้ครับ มีพิณ
แล้วลูกบ่เคยเห็น
มีฉิ่ง มีฉาบนี่ละ โอ้ ม่วนเด้ ม่วนอยู่
เครื่องเสียงเพิ่นก็ใส่รถ
ม่วน ม่วน แม่น
ใส่รถอยู่ เครื่องปั่นไฟ
สมัยเก่าน่ะผู้เฒ่าสมัยเก่า
ครับผม พระเจ้าสิฮู้จักเนาะ ผู้เฒ่าโบราณนี่กลองยาวเท่านั้น
บ่เคยเห็นนะ
กลองยาวสามสี่ตัวว่าอาจารย์ คุณตีน
โอ้ย ม่วนครับ ม่วน
ก็มีพิณ
บ่แม่นรถ
ย่านแต่ว่า
บ่แม่นรถแก่เด้
ย่านแต่ได้ย้อนแงะๆ ใส่พุ่นละ ฟังเสียงขึ้น
โอ้ย เพิ่นอันนี้ดีอยู่
แม่คุยกับเพิ่นเรียบร้อยแล้วว่าให้มาที่
จ้ะ
2 โมง
จ้ะ ให้ฮอดวัด 2 โมง
อยู่คณะกลองยาวอยู่บ้านใด
บ้านดอนยานางพ่อ
ได้ดอนยานางที่
จ้ะ
ครับผม คุณแม่เพิ่นเป็นเจ้าภาพ
อันนั้นนั่นเด้อพ่ออาจารย์นั่น พ่อกับแม่อยากอันนั้น บอกคุณนะครับ บอกพ่อเรา
บอกกันตัวมา
จัดชุดใหญ่นะครับ
ไว้ว่าเทียนนี่เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เทียนที่ว่าเป็นเจ้าภาพเป็นหยังนี่ เทียนนี่เวลาจุดแล้วมันบ่ไหม้เหมือนดอกเนาะ แค่จุดมื้อเดียว เอา ขอเจริญเจริญเด้อแม่ เทียนนี่แม่เอาสามารถเอากลับไปบูชาอยู่บ้านได้ โอ้ ที่เป็นสิริมงคลเด้อ
ครับผม พ่อเด้อ ครับผม
การว่าเทียนชัย เทียนชัยมงคล เทียนหยังก็ดีหมดล่ะ ถ้าทำในพิธี เพราะว่าอย่างที่ เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้ครอบครัวหรือชีวิต การเงินการงานเจริญรุ่งเรืองเนาะ เหมือนเทียนชัย ต้องสว่าง เป็นมงคลต่อบ้านเฮือนเฮาก็มี ว่าเทียนชัยมงคล
ก็สิมีงานใหญ่เติบอยู่
ครับ
เนาะครับ ก็สิบ่ปล่อยโชคปล่อยลาภพร้อมบ่หลวงพี่
ครับ มื้อครับ มื้อนั้นค่อยมาหาลูกเนาะ
จ้ะ
ครับ โอ้ สาธุนำเด้อ โยมพ่อโยมแม่
จ้ะ
คุณแม่เพิ่นเป็นเจ้าภาพกลองยาวนะครับเด้อ คุณแม่เพิ่นเป็นเจ้าภาพกลองยาว
อยู่ดอกเนาะ ได้มาพ้อกัน
จ้ะ จ้ะ
ได้มาร่วมกัน คนละเล็กละน้อยช่วยกันสร้างเนาะพ่อ
จ้ะ จ้ะ
โอ้
ก็ถือว่าดีแล้วเจ้า
ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อโยมพ่อโยมแม่
เข้ากับอีกเรื่องเลย
โยมก็จะให้ได้แต่สิ่งดีๆ เอา
มาก่อน
แล้วนี่ได้จดแล้วบ่
เอาจด พาเพิ่นอยากเป็นเจ้าภาพครับ ว่าเพิ่นเป็นเจ้าภาพเด้อ
อ๋อครับ
999 เนาะ ครับ สามชุด แม่น ชุดละแม่นบ่ล่ะ อันนี้เทียนร่อง
ครับ
499 อันที่เนี่ยวันที่ 25
ครับ 25
มีงานเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับ
จะมีการปล่อยโชคปล่อยลาภพร้อมบ่ครับ มื้อนั้นมีจังได๋
บ่ บ่ เพราะว่า
บ่ได้ปล่อย
ว่าสิบ่ปล่อยเนิ่น ปล่อยเนิ่น เห็นบ่ มันนั่น โอ้ มันจังดังถึงซื้อยาก เวลา
เอาก็บ่ได้ 25 26 27 28 29 30 วันที่ 1
มาหากับลูกพี่เราเรียบร้อยแล้ว
โอ้ ก็มีการพิธีอันเชิญปู่ซื่อๆ เนาะ
ครับ
บ่ทันได้ปล่อยโชคปล่อยลาภ
ครับ
ช่องอยู่ห้องมหาเฮงค่ะ
บ่ เขียนชื่อ เพราะว่าสิได้ให้โฆษกเพิ่นประกาศ
เอาห้องเล็กออก
เอาบ่ชื่อพ่อชื่อแม่โลด แล้วค่อยวงเล็บเอาไอ้มหาเฮงกับไอ้อิหยังก็แม่เจี๊ยบอิหยังน่ะ
คุณของท่านชัย
ครับ สำหรับผู้ใดอยากร่วมบุญก็ทักแชทแอดไลน์เข้ามาได้เลยครับเด้อ ตามที่หลวงพี่นิรนามว่าครับผม ก็มีนั่นแหละครับ ตามที่แอดมินขึ้นจอให้นะครับเด้อ วันที่ 25 ก็เน้นย้ำจักหน่อย 49 นี่ครับผม ขีดเส้นแดงๆ ไว้หลายๆ สั้นนะครับผม เน้นจักหน่อยนะครับเด้อ เอา หามีโชคมีลาภ ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ